วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ เรามาดูอ้อยกันนะ แปลงที่หนึ่งฮะ ของกลุ่มอาชีพปลูกอ้อยคั้นน้ำช่องสาริกาฮะ แปลงที่หนึ่งอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลหินซ้อนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีฮะ เนื้อที่แปลงที่หนึ่งนี่อยู่ประมาณสัก ไร่เศษๆฮะ ประมาณไร่เศษๆมันแค่ เก้าร่องฮะ เก้าร่อง ประมาณ สิบสามเมตรฮะ กว้าง สิบสาม เมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรฮะ จำนวนเก้าร่องด้วยกัน สามร่องแรก สามสี่ร่องแรกเราปลูก เป็นอ้อยที่เราเพาะชำข้อตามา สวยงามมากครับ เราปลูกน่าจะประมาณวันที่แปดนะแปดเมษายนนะ สวยมาก ปลูกเสร็จฝนก็ตกใส่รดน้ำอยู่หน่อยนึง ถือว่าสวยฮะ นี่แปลงที่หนึ่งฮะ เป็นสุพรรณบุรี ห้าสิบ เป็นส่วนใหญ่ฮะ